แต่เมื่อวานตอนเย็นก็พระเจ้าก็ยืนยันว่าจะให้รับใช้ด้วยการเทศนาในเช้าวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่รอดนะครับรอดจากวัคซีนแล้วก็รอดมาตลอดอยู่แล้วนะเอเมนขอบคุณพระเจ้า เดินมาเนี่ยด้วยความรักของพระเจ้ามีสมาชิก แม่ออนให้น้ำมันมา ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยเพราะว่าเมื่อวานดมอยู่ยี่ห้อนี้เลยแล้วก็หมดนะครับหมดพอดี ก็เลยพระเจ้า มันก็ขวดน่าจะหลายร้อยอยู่เป็นร้อยอยู่เหมือนกันนะครับเราก็เราจะดมยี่ห้ออะไรดีต่อไปเนี่ยเพราะว่าขวดเดิมมันหมดพอดีเมื่อเช้าแม่ออนไม่ได้นัดแนะอะไรก็ เอาอันนี้มายื่นให้ ก็แสดงได้สองอย่าง นะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยดูแลห่วงใยเราเสมอเอเมนนะครับเล็กๆน้อยๆแม้แต่น้ำมันหอมที่เราดมอยู่เนี่ย หมดพระเจ้ายังรู้อ่ะพระเจ้าให้สมาชิกเอามาให้ อันนั้นคืออย่างที่หนึ่งก็พระเจ้าดูแลห่วงใยเราเสมอเลยนะครับอย่างที่สองก็รู้ว่าเราเนี่ยเริ่มแก่แล้ว สมาชิกกลัวเราจะเป็นลมนะครับก็แสดงว่าเฮ้ยเราแก่แล้วนี่เนาะเราเริ่มอายุเยอะแล้วเลข5กว่าๆแล้วเราก็ ต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ก้าวเข้าสู่เขาเรียกว่าวัยสูงอายุอย่างเข้มแข็งในพระเจ้าอาเมนไหมเขาบอกว่าความแก่ที่น่ากลัวคือไม่รู้ตัวว่าแก่ นะครับความแก่ที่น่ากลัวคือไม่รู้ตัวว่าแก่เพราะว่าเราจะต้องรู้หลายๆคนแก่ไปแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ที่ใครกำลังจะก้าวสู่วัยชราเนี่ย เราต้องเตรียมตัวนะครับอย่างผมนี่ก็เตรียมตัวว่า ถ้าวัยแก่แล้วเราจะอยู่ยังไงเราจะทำอะไรเราจะรับใช้พระเจ้าในรูปแบบไหนเราจะเดินกับพระเจ้ายังไงและเราจะต้องรักษาสุขภาพในเวลานี้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราด้วย ในพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับที่จะแบ่งปันกับพี่น้องอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่17ในข้อที่11ถึงข้อที่19พี่น้องมองบนจอเห็นไหม พอเห็นไหมพอเห็นไหม โอเค ขยายให้ ตามทางไปกรุงเยรูซาเล็มพระเยซูเสด็จเลียบระหว่างแคว้นสมาเรียและแคว้นกาลิลีขณะที่พระองค์กำลังเสด็จเข้าไปใน บ้านแห่งหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคนโรคเรื้อน10 คนมาหาพระองค์ พวกเขายืนอยู่แต่ไกลและส่งเสียงร้องว่าเยซูนายเจ้าข้าโปรดเมตตาเราเถิด เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงตรัสกับเขาว่าจงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิตเถิดเมื่อพวกเขากำลังเดินไปก็หายสะอาดคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดังและกราบลงที่พระ กราบลงที่พระบาทของพระเยซูขอบพระคุณพระองค์คนนั้นเป็นชาวสมาเรียพระเยซูจึงตรัสว่ามี10คนหายสะอาดไม่ใช่หรือแต่9คนนั้นอยู่ที่ไหนไม่มีใครกลับมาสรรเสริญพระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือแล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าจงลุกขึ้นและไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว อาเมน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน เอเมนสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่บอกว่าแม้ว่าต้นหญ้าจะเหี่ยวแห้งไปดอกไม้จะร่วงโรยแต่พระวจนะของพระเจ้าจะยั่งยืนอยู่เป็นนิจพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระองค์นั้นสอน ชีวิตการดำเนินชีวิตเราเสมอและก็เช้าวันนี้ก็เช่นเดียวกันขอการทรงนำซึ่งมาจากพระเจ้าผ่านพระวจนะคำของพระองค์ขอฤทธิเดชซึ่งมาจากพระองค์ผ่านทางผู้รับใช้ขอพระเจ้าเจิมปากและลิ้นของผู้รับใช้ของพระองค์ให้เกิดผลในจิตใจให้งอกงาม ที่จะนำไปดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้เราฝากซึ่งกันและกันไว้ในการอวยพระพรซึ่งมาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมนในพระคัมภีร์ที่เราอ่าน พระเยซูกำลังเดินทาง ปกติเส้นทางเดินเนี่ยเส้นทางที่จะเดินทางไปเยรูซาเล็มต้องเดินมาทางนี้เดินผ่านทางเลียบแม่น้ำจอร์แดนมานะครับผ่านทางเยริโคแล้วก็มาถึงเยรูซาเล็มแต่พระเยซูเจตนาที่จะเดินผ่านซามาเรียมานะครับเดินทางผ่านซามาเรียมา ซามาเรียในปัจจุบันเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าฉนวนกาซาที่กำลังปาเลสไตน์กำลังรบแย่งดินแดนกันอยู่นะครับซามาเรียกับอิสราเอลกับชาวยิวเนี่ย มีความขัดแย้งกันนะครับในตั้งแต่อดีตลึกมาแล้วนะครับเยรูซาเล็มกับซามาเรียเนี่ยขัดแย้งกันเรื่องของการเมืองที่ฝังลึกอยู่มากนะครับมายาวนานเกี่ยวกับเรื่องของการกดขี่ข่มเหงการ ประการแรกพระองค์ พระเยซูพระเจ้าเนี่ยเข้ามาหาเรานะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่พี่น้องที่รักไม่ว่าเราจะอยู่ในเขาเรียกว่ามุมไหนนรกขุมไหนก็แล้วแต่พระเจ้าตามหาเราจนเจออาเมนไหมอาเมนนะครับผม ก็นั่งคิดว่าผมเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้มารู้จักพระเจ้าได้ยังไงมองย้อนกลับไป ไม่เคยจะเฉียดโบสถ์ไม่เคยจะเฉียดวัดเฉียดโบสถ์เฉียดเรื่องของที่การที่สิ่งดีๆเลยนะครับหลายๆคนเดินเซตุปัตตุเปนะครับแต่พระเจ้าก็เรียกมารับใช้พระเจ้าเรียกมา ในแผ่นดินของพระเจ้านั่นแสดงว่ายังไงไม่ว่าเราจะอยู่ซอกมุมไหนของโลกใบนี้พระเยซู พระเจ้าจะตามหาเราจนเจออาเมนไหมนะครับอาเมนทุกวันนี้พี่น้องที่รัก พระเจ้าพระเยซูก็ยังตามหาเราอยู่อาเมนนะครับทุกๆเช้าวันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์ก็จะไปชะโงกดูว่าจะมีใครมาไหมนะครับหรือว่าโทรไปเยี่ยมหรือว่าจะดูว่า เราจะหลงลืมพระเจ้าสมาชิกเราจะหายหน้าแล้วไปแล้วไปรับเลยหรือเปล่าไม่กลับมาเลยหรือเปล่านะครับคือพระเจ้ายังตามหาเราอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่พระเจ้ายังห่วงใยดูแลเราเสมออาเมนไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนนะพี่น้องถึงพี่น้องจะไม่ได้มาโบสถ์พี่น้องจะไปกักตัวหรือไปทำอะไรอยู่ที่บ้านหรือไปทำงานไปทำสวนทำไร่ขายของอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่พระเจ้าไปตามพี่น้องอยู่ทุกที่นะครับพี่น้อง พระเจ้าห่วงใยพี่น้องอยู่ตลอดกินข้าวหรือยังลูกทำอะไรอยู่ลูกเหนื่อยไหมลูกทำงานเหนื่อยไหมลูก ลูกทำอะไรอยู่มีความสุขดีไหมเป็นทุกข์อะไรมีอะไรให้พ่อช่วยหรือเปล่าจนบางทีเราเนี่ยเราเองต่างหากที่เราปฏิเสธนะครับปฏิเสธการช่วยเหลือกับของพระเจ้าจริงๆแล้วการเดินกับพระเจ้าการที่ให้พระเจ้าอยู่ด้วยหรือว่าพระเจ้าห่วงใยมาหาเราเสมอเนี่ยง่ายมากๆนะครับแต่เราเนี่ยซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเราชอบมีเวลาเป็นส่วนตัวเราจะแอบจะเล่นซ่อนแอบกับพระเจ้าคือเราจะคอยที่จะเลี่ยงนะครับไม่อยากให้พระเจ้ามาห่วงใยมากนักเอาไว้เดี๋ยวเวลาพอไม่มีตังค์แล้วค่อยพระเจ้าค่อยมาแล้วกันพอเวลาเรามีทุกข์แล้วเราค่อยไปหาพระเจ้าก็แล้วกันนะครับแต่จริงๆแล้วพระเจ้าตามหาเราตลอดเวลาในทุกๆวันในทุกๆเวลานะครับเขาบอกว่าเวลาเรามีปัญหาหรือเวลาเรามีทุกข์เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัญหาที่เราเจอนะครับผมเคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัญหาที่เราเจอว่ามันจะ ยุ่งยากแค่ไหนลำบากแค่ไหนไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ยังไงนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เรายืนคือจุดที่เรายืนว่าเรารับการช่วยเหลือจากพระเจ้าแค่ไหนนะครับพระเจ้าตามหาเราหลายๆคนเนี่ยผมรู้ผมมองลงไป เนี่ยก็รู้ว่าหลายๆคนทุกข์ยากลำบากแล้วพระเจ้าก็ตามหาเราจนเจออาเมนไหมนะครับขอบคุณพระเจ้าที่เรามานั่งกันอยู่ในที่นี้แสดงว่าเราตอบสนองนะครับพระเจ้าตามหาเราจนเจอนะครับเหมือนกับคนง่อยทั้ง10คนที่พระเยซูเดินอุตส่าห์เดินมาหาตั้งใจมาหานะครับแล้วทุกวันนี้พระเจ้าก็ตั้งใจหาลูกของพระองค์อยู่นะครับตราบใดที่ พระองค์พระเยซูยังไม่เสด็จมาพิพากษาโลกนี้พระเจ้ายังตามหาตามหาตามหาหลายๆคนเวลาเราไปประกาศกับใครนั่นแหละเป็นคนที่พระเจ้าตามหาเขานะครับแต่ละคนแต่ละคนที่เราไปบอกเรื่องราวของพระเจ้ากับเขานั่นแหละพระเจ้ากำลังหาเขาอยู่หาเขาอยู่รวมทั้งตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นให้เราไวนะครับว่าพระเจ้าห่วงใยแล้วก็ตามหาเรา เราอย่าให้พระเจ้าตามบ่อยถึงเวลาปุ๊บวันอาทิตย์รีบอาบน้ำแต่งตัวมาโบสถ์เลยเอเมนไหมเอเมนนะครับขอบคุณพระเจ้าแล้วประการที่สองที่ คนโรคเรื้อน10 คนมาหาพระองค์เขายืนอยู่แต่ไกลแล้วส่งเสียงร้องว่านายเจ้าข้าโปรดเมตตา พวกเราเถิด ร้องเรียกหาพระเจ้า นะครับคนโรคเรื้อน10 คนนี้ร้องเรียกหาพระเจ้านายเจ้าข้าอยู่ไกลเข้าใกล้ไม่ได้เพราะว่าเชื่อว่าพระเยซูมาเนี่ยมีคนติดตามมาด้วยนะครับพระองค์ไม่ได้มาคนเดียวและคนติดตามเนี่ย แน่นอนจะต้องอยู่ห่างเว้นระยะพอสมควรนะครับแต่ คนโรคเรื้อนทำยังไงตะโกนพระเยซูเจ้าข้าเมตตาพวกเราด้วยนะครับเมตตาเราด้วยอยู่ไกลๆนู่นน่ะเราเนี่ยรักษาระยะอยู่ใช่ไหมโควิดหลายๆคนก็ห่างกันนะครับแต่ให้เราร้องเรียกหาพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาเอเมนไหมนะครับ ให้เราร้องเรียกหาในพระธรรมโรมนะครับพระธรรมโรมบอกว่าผู้ใดที่ร้องออกพระนามของพระองค์ ของ องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้นั้นจะรอดอาเมนนะครับ ทุกคนในพระคัมภีร์ที่ได้รับการรักษาที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าในพระคัมภีร์ที่เราอ่านในทุกๆตอนของการอัศจรรย์ของพระเยซู ทุกๆคนคนเจ็บคนป่วยคนโรคเรื้อนคนง่อยโสเภณีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนล้วนแต่ร้องเรียกหาพระเจ้านะครับร้องเรียกหาพระเจ้าเราหลายคนมีปัญหาในการเรื่องของการ ร้องเรียกหาพระเจ้า ไม่ค่อยอยากจะให้คือว่าอยากให้พระเจ้าช่วยแต่ไม่ได้ร้องเรียกหาออกพระนามของพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยจริงๆนะครับก็คือยังไง เอาไว้ก่อนนะครับชวนไปโบสถ์หลายๆคนชวนไปโบสถ์ไว้ก่อนไว้ก่อนยังไม่ว่าง <laughs> เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนคือแต่ก็ไปแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อนไงไปแก้หาปัญหาด้วยตัวเองถ้าพี่น้องมีปัญหาสิ่งแรกที่พี่น้องจะต้องทำก็คือร้องเรียกหาพระเจ้าอาเมนนะครับผู้ที่ออกพระนามของพระองค์ผู้นั้นจะรอดแล้วพี่น้องก็ต้องรู้ว่าพระเจ้านั้นอยู่ใกล้ๆกับเราเรียกเราเสมอเอเมนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าปัญหาของเราจะเล็กหรือใหญ่ยังไงให้เราร้องออกพระนามของพระเจ้าพระเยซูช่วยด้วยมนุษย์ช่วยเราไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้ทุกสิ่งอาเมนมีสบท่านหนึ่งเขาไปตัดผม นะครับเขาไปตัดผมที่ร้านตัดผม แล้วช่างตัดผมก็ตัดผมให้เขาอยู่ดีๆแล้วก็ช่างตัดผมก็บอกว่า อาจารย์ ผมว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงนะ อาจารย์ก็ตัดผมอยู่ก็รู้สึก <laughs> ไม่ค่อยสบอารมณ์ทำไมช่างตัดผมพูดแบบนี้ ผมว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงแล้วอาจารย์ก็เลยถาม ทำไมล่ะช่าง ก็ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงทำไมคนยากจนเยอะแยะทำไมมีคนขอทานทำไม ต้องเกิดปัญหาโรคระบาดทำไมต้องมีน้ำท่วมคนทุกข์ยากลำบากจะตายกันหมดอยู่แล้วถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือพระเจ้าช่วยได้จริงๆทำไมพระเจ้า ไปอยู่ไหนแสดงว่าไม่มีพระเจ้าสิ เขาก็อาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็นั่งถ้าพูดแรงไปเดี๋ยวจะทะเลาะกันอีกนะอาจารย์ก็ปล่อยให้ช่างตัดผมตัดไปจนเสร็จอาจารย์ก็สบก็จ่ายตังค์พอจะเดินออกจากร้านสบก็เห็นขอทานคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าร้าน สบก็หันมาบอกช่างตัดผม ช่างตัดผมช่างรู้ไหม ช่างตัดผมเนี่ยก็ไม่มีอยู่จริง ช่างตัดผมอ้าวทำไมล่ะอาจารย์ ก็ผมนี่ไงช่างตัดผมเพิ่งตัดให้อาจารย์ไปเมื่อสักครู่เนี้ยทำไมอาจารย์ยังบอกไม่มีช่างตัดผม สบก็ชี้ให้ดูขอทานคนนั้นบอกว่า ถ้าช่างตัดผมมีอยู่จริงขอทานไอ้คนที่นั่งอยู่นั่นน่ะมันผมยาวหนวดเครารุงรังทำไมมันยังหนวดเครารุงรังอยู่อ่ะ ช่างก็บอกว่า ก็เขาไม่ยอมเข้ามาในร้านให้ผมตัดผมให้นี่ถ้าเขาเข้ามาผมก็จะตัดผมให้เขา ก็นั่นแหละพระเจ้าก็เหมือนกันถ้าคุณไม่เข้าไปหาพระเจ้า พระเจ้าก็ทำอะไรคุณไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่เข้าหาพระเจ้าแล้วอาจารย์ก็เดินออกไปนะครับสุดท้ายแล้วช่างตัดผมก็คิดได้อ๋อ จริงๆแล้ว พระเจ้ามีอยู่จริงแต่เราต้องไปหาพระเจ้า อาเมนนะครับแล้ว หลังจากนั้นช่างตัดผมก็ไปหาพระเจ้าไปหาอาจารย์ที่โบสถ์เอเมนก็ได้เชื่อในพระเจ้านั่นแสดงว่าเมื่อ พระเจ้านะครับร้องเรียกทุกคนบนโลกนี้นะครับเพื่อที่จะอวยพรเขาแต่ทุกหลายคนมากเกินครึ่งมากกว่าครึ่งที่ไม่ได้ตอบสนองแล้วก็ไม่ได้ร้องเรียกหาพระเจ้าอย่างจริงจังนะครับอยากแค่ว่าอยากให้พระเจ้าช่วยอยากมีชีวิตดีขึ้นอยากทำงานดีขึ้นอยากมีเงินอยากไม่มีปัญหาในครอบครัวแต่ไม่ได้ร้องเรียกหาพระเจ้าประการที่3ก็คืออะไร ประการที่3ในพระคัมภีร์ ทำตามที่พระองค์บอกทำตามที่พระเจ้าบอกนะครับทำตามที่พระเจ้าบอก พระเยซูบอกว่าให้ไปแสดงตัวต่อพวกปุโรหิตในสมัยก่อนเนี่ยเวลาคนเป็นโรคเรื้อนพอเวลาจะหายโรคเรื้อนเนี่ยต้องไปอะไรไปบอกกับปุโรหิตก่อนว่า ปุโรหิตเมื่อก่อนผมเคยเป็นโรคเรื้อนแล้วตอนนี้ผมหายแล้วนะอันนี้คือเป็นกฎของโมเสสถ้าพี่น้องอ่านเลวีนิติจะรู้ว่าเมื่อคนที่เป็นโรคเรื้อนเมื่อหายดีแล้วนะครับต้องไปแจ้งกับปุโรหิตให้ตรวจสอบก่อนว่าตัวเองหายแล้วอันนี้เป็นกฎสมัยโมเสสนะครับแต่พระเยซูก็บอกว่าให้คนโรคเรื้อนเนี่ยทั้ง10คนเนี่ยเดิน ไปบอกกับปุโรหิตนั่นแสดงว่าอะไร ทุกคนที่หายทุกคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าล้วนแต่ทำตามที่พระองค์บอกให้ทำเดินไปเดินไปเมื่อระหว่างเขากำลังเดินอยู่นั้นเขาก็หายนะครับเขาก็หายในพระธรรมกิจการพี่น้อง อาจารย์เปาโลเป็นจุดเริ่มต้นของอาจารย์เปาโลในการเดินกับพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงทูลถามว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าจะต้องทำประการใด องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสแก่ข้าพเจ้าว่าจงลุกขึ้น เข้าไปในเมืองดามัสกัสและที่นั่นเขาจะบอกเจ้าให้รู้ถึง เหตุการณ์ทุกสิ่งซึ่งได้กำหนดไว้ให้เจ้าทำนั้น แม้แต่อาจารย์เปาโลเมื่อตาบอดตกจากหลังม้านะครับพระเจ้าบอกว่าไงบอกว่าลุกขึ้นแล้วไปดามัสกัสไปพบกับใครไปพบกับอานาเนีย เปาโลก็เดินทางไปดามัสกัสทั้งที่ตาบอดพระเยซูไม่ได้พระเจ้าไม่ได้ให้อานาเนียมาหาเปาโลนะแต่ให้ซาโลเนี่ยเดินไปหาอานาเนียนั่นแสดงว่า เมื่อเรามีปัญหาเมื่อเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเราให้เราทำตามที่พระองค์บอกนะครับ ไปหาปุโรหิตเหรอคนโรคเรื้อนบอกว่ายังง่อยยังเป็นโรคเรื้อนอยู่เลยจะไปยังไงจะไปเดี๋ยวปุโรหิตไล่กลับมาทำยังไง อย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับทั้งที่เป็นโรคเรื้อนอยู่แต่ คนที่เป็นโรคเรื้อนทั้ง10คนก็เดินทางไปหาปุโรหิต ระหว่างที่เขาเดินทางไปนั้นเมื่อเขาทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกทันใดนั้นเขาก็หายอาเมนส่วนมากอะผมว่า 90% สิ่งที่เราอยากทำเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าให้เราทำ เห็นไหมนะครับแต่สิ่งที่เราอยากทำอะเราอยากจะทำเนี่ย เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่อยากให้เราทำนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราจะได้รับพระพรนะครับ พี่น้องต้องรู้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำมันจะเป็นพระพรกับตัวเราอาเมนนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าพระเจ้ามอบหมายให้เราทำมันจะเป็นพระพรกับตัวเรา บางครั้งมันอาจจะดูเหนื่อยหน่อยบางครั้งมันอาจจะดูเฮ้ยจะได้เหรออาจารย์จะได้เหรอจะดีเหรอนะครับแต่ทุกสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำจะเป็นพระพรกับชีวิตของเราจำเอาไว้นะครับเอเมนในตอนสุดท้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าจะ ให้เรามีพระพรจะช่วยเหลือเราพระเจ้าต้องการช่วยเหลือเราพระเจ้าต้องการให้เราสูงขึ้นพระเจ้าต้องการให้เรามีสันติสุขมากขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องไปเป็นเหมือนเดิมนะครับอันนั้นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราไปเป็นโรคเรื้อนเหมือนเดิมพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นโรคเรื้อนเนี่ยนิ้วก็ไม่มีแขนก็กุดนะครับ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้พระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นแบบนั้นนะครับน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเรามาหาพระเจ้าแล้วอย่าให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสูญเปล่าอาเมนนะครับทำตามที่พระองค์บอกให้เราทำ พันธกิจของพระเจ้ายังมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปเราต้องไปประกาศเราต้องทำงานของพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นนะครับเราจะต้องเรียกสมาชิกของเรามาพูดคุยกันว่าปีหน้าเราจะรับใช้แบบไหนอันนั้นคือเป็นเหตุให้ว่าทำไมเราต้องไปรวม สามัคคีธรรมงานค่ายด้วยกันนะครับเมื่อเราเดิน we work we walk God work อาเมนนะครับ we walk God work เมื่อเราเดินพระเจ้าจะทำงานของพระองค์ เราจะเห็นพระพรของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าบอกให้เราทำนะครับพี่น้อง10คนของคนที่เป็นโรคเรื้อน1คนหายกลับมานมัสการพระองค์ มีมาให้พระเยซูรักษา10คนนะครับแต่กลับมา ขอบคุณพระเจ้าแค่คนเดียว พระเยซูจะเสียใจไหม พระองค์ไม่เสียใจหรอกเพราะพระองค์รู้อยู่แล้วนะครับรู้ว่าอย่างน้อย มีเราอยู่10คืนกลับมา1พระองค์ เป็นพระพร อาเมนอันนี้คือหมายถึงชีวิตของเราด้วยพี่น้องที่รักทำไม1ใน10จึงเกิดขึ้นมากมาย10ลดจึงเกิดขึ้นมากมายในพระคัมภีร์เพราะว่าขอแค่ 10% ให้กับพระเยซูนะครับขอแค่ 10% ให้กับพระเยซูสิ่งนั้นจะเป็นพระพรเพราะความเชื่อของท่าน ทำให้ตัวท่านหายเป็นปกติแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีมากมีน้อยแต่ขึ้นอยู่กับว่า 10% เราให้พระเจ้าหรือเปล่า นะครับอันนี้คือเคล็ดลับของพระพรของพระเจ้าในพระคัมภีร์ซ่อนพระพรตรงนี้อยู่ว่า แม้แต่เราไม่มีเลยเนี่ยเราไม่มีเลยเนี่ย1 บาทพระองค์ก็เอา ถ้าเรามีอยู่10 บาทเนี่ยพระองค์ก็เอาเพราะว่าอะไรเพราะความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหาย แสดงว่าถ้าเราไม่ให้1 บาทใน10ของเรา10 บาทของเราเนี่ยแสดงว่าความเชื่อของท่าน ยังไม่มีนะครับเรายังไม่ได้ทำตามที่พระองค์บอกเรายังไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าบอกจริงๆเพราะฉะนั้นให้เราตระหนักตรงนี้และให้เรา สัตย์ซื่อตรงนี้นะครับสัตย์ซื่อตรงนี้พระเจ้าไม่ได้อยากได้ทั้ง10พระเจ้ารู้ว่าไอ้9คนนั้นน่ะมันไม่ได้กลับคืนมาหรอก เพราะว่ารักษามันไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไป ตามเรื่องตามราวแต่คนหนึ่งกลับมาหาพระองค์พระองค์พอใจแล้ว อาเมนไหมอาเมนนะครับอีก90คุณจะไปทำอะไรนั่นก็เป็นเรื่องของคุณ นะครับอันนี้จากผลกำไรนะไม่ใช่ว่าเอาทั้งหมดอันนี้ผมบอกพี่น้องเสมอว่าพระเจ้าไม่ได้อยากได้เงินของพี่น้องแล้วก็คริสตจักรก็ไม่ได้มีรายได้หลักจาก10ลดของพี่น้องทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอแค่ เราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าเพื่อผลตอบกลับมานะครับเพื่อพระเจ้าจะอวยพรเราอย่างมากมายแล้วพระองค์บอกว่า ยังไงเพราะว่าความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายเป็นปกติแล้วสิ่งเหล่านี้จะเป็นพระพรกับชีวิตของเราเอเมนนะครับ พระเจ้าตามหาเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนสถานการณ์อย่างไรพี่น้องกลับไปเนี่ยตั้งแต่พรุ่งนี้พระเจ้าก็ออกตามหาพี่น้องแล้วนะครับเมื่อออกจากโบสถ์นี้ไปพระเจ้าก็ตามหาแล้วนะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าสอดส่องดูแลเราเสมอ พระเจ้า ตามหาเราเสมอไปที่ข้อที่1นะครับ พระเจ้าตามหาเรา ในพระธรรมกิจการบอกว่ายังไงเพื่อเขาจะได้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าและพวกเขาหากเขาจะคลำหาก็จะได้พบพระองค์ด้วยที่องค์พระองค์มิได้อยู่ห่างไกลจากเราทุกคนเลยเอเมนนะครับพรุ่งนี้ออกไปก็คลำหาพระเจ้าหน่อยพระเจ้าโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าดูแลเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราตลอดนะครับพระเจ้าตามหาเราเสมอแล้วก็อย่าหลงลืมพระเจ้าแล้วก็ที่สองประการที่สองก็คือร้องเรียกหาพระเจ้านะครับร้องเรียกหาพระเจ้าอย่าให้พระเจ้าร้องเรียกหาเรา นะครับพระเจ้าหาเราแล้วพระเจ้าหาเรามาจนเจอแล้วหาเรามาทั้งชีวิตแล้วนะครับเราร้องเรียกหาพระเจ้าบ้างอยากให้พระเจ้าช่วยอะไรอยากให้พระเจ้าดูแลอะไรในชีวิตของเราร้องเรียกหาพระเจ้าแล้วสุดท้ายทำตามที่พระองค์บอกให้เราทำนะครับทำตามที่พระองค์บอกให้เราทำแค่นั้นง่ายๆง่ายไหม ง่ายนะครับแล้วพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของท่านให้ มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีมีพระพรมากมายหลั่งไหลเข้ามาท่ามกลางปัญหาท่ามกลางคนอื่นเขาเป็นทุกข์แต่ลูกของพระเจ้าเราจะอยู่รอดเอเมนขอบคุณพระเจ้า